สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ เรียบร้อยครับ ทีมงาน ฝนตกครับ ลื่นครับ นี่ก็อยู่ที่ร้อยเอ็ดครับนี่ครับมาอีกรอบครับฝนครับ ถอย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  ลื่นครับ ถอยถอย ถอย ถอยถอย ได้ ลื่นครับโอ้ยมันเบียดไป มาไปแล้วมาไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อีกก่อน ลื่นครับ เฮ้ยแม่
มาหนาอะไรบ้าเนี่ย
บัว
แดง
มันเหมือน
มันออกเหมือนอะไรไหมมันหนาออกเหมือนใช่ไหม
ใส่ลองมึง ลื่นครับลื่นครับไปลองมึง จะลองเดินหน้าดูครับ เละหมดเลย เละเทะหมดเลย ชีวิตหน้าฝนครับ นี่ก็เวลาบ่ายโมงครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
โยโยโยเอ็มโย
มันต้องซุกให้ ไอ้ อย่าไปแห้งแม่น้องค่อยๆ ไปค่อยๆ ให้ฝนกับไปว่าได้ ไป
ไว้เอ็มอยู่ไว้
มันบีบคอยแล้วไป
ดันไปดันไป
เอา เละหมดเลยครับ ดันไว้ดันไว้ดัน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 ไว้ดันไว้
ดันไปรอดันไป
ดันไว้ดันไว้ดันเลยดันเส้นล้อรถไว้เออดันอยู่ดาวออกไป เบาๆเดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ดันยันแบนเข้าไป ยันทางล้มไว้
หัวผมมีแหง ถอยครับถอย
โอ้ยแต่ข่อยซุกรถดำยังไปเนาะว่าขันเนาะ
เอาว่าจะจอดนะ เอา
ไล่อีกไล่อีกไล่อีก
เอารถหันละ หันจังไรรถคนไปรถมาไปเลย
หายแล้วครับ
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เหมือนกูบอกเดินน้ำ
เนี่ยไปรุ่นเหยียบคอมันแตกอะ
บุงกีเด้อบุงกีเด้อ พี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่ มันจะขึ้นไปหมองเก่ามาพี่มาพี่ <laughs> พอดีแหละ
โอ้ยผู้ชายไม่โดน เอามาเป็นเรื่องอย่าง โอ้ย
<laughs> ไงเธอจะขวาง <laughs> ดูรถไถต่อครับ ถอยถอย ติดหลังคาครับ ไปไป อันนู้นก็ฟรีล้ออยู่ครับฝนก็ตกมาอีกแล้วครับ รถไถจะมาดึงรถหกล้อครับ มาแล้วครับ ถอยมาแล้ว กลับบ้านไม่ได้ดอกกลับบ้านไม่ได้ดอก เดี๋ยวรถไถละลากไปอ่ะ ไป รุ่นเลี้ยวมาพี่เลี้ยวมาพี่ มาทางขวาพี่ เดี๋ยวนะครับ เบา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 หัวรถพอเบาเบาเบาหัวรถ หัว ค่อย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  ซุกไว้เดี๋ยวซุกไว้ซุกไว้ ซุก อันตรายครับอันตราย ลื่นครับ อันตรายครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ